สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามการนะคะการแบ่งปันเกี่ยวกับชิบะเรียมนะคะรวมถึงกระเป๋า wallet ของชิบะเรียมด้วยนะคะการ burn นะคะและก็นะคะราคาของชิบะนะคะบทวิเคราะห์อื่นๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับชิบะนะคะวันนี้ก็นำมาแบ่งปันค่ะของสำนักข่าวต่างๆนั่นเองนะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารของชิบะอินุค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมอ่านข้อความ คำเตือนนี้ก่อนนะคะ เราไปเริ่มดูสภาพตลาดกันก่อนค่ะตอนนี้ชิบะนะคะก็นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ชิบะก็ลบอยู่ 0.6% ค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 776 ค่ะราคาณปัจจุบันนะคะแรงขยับขึ้นมาแล้วนะคะ19ค่ะเม็ดเงินอยู่ที่ 4.57 ค่ะส่วนวอลุ่มการซื้อขาย 88 ค่ะ .34 ก็ลดลงมาต่ำกว่า100 ล้านแล้วนะคะ ตอนนี้ทรงก็คือยังคงไซด์เวย์ออกข้างอยู่นะคะสำหรับชิบะค่ะ เราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะอารมณ์อยู่ที่50นะคะ56นั่นเองนะคะปรับขึ้น มาเล็กน้อยจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานเราจะเห็นนะคะอยู่ที่ประมาณ50นะคะวันนี้ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ส่วนนะข่าวนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆของชุมชนนะคะชุมชนก็ นะให้อ่านนั่นเองบอกว่าชิบะเลียมเมื่อมีการเปิดตัวนะคะเขาเชื่อนั่นเองเมื่อเปิดตัวจะถูกตั้ง นะคะตั้งโปรแกรมไว้หากแผนการทำงานดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ฉะนั้น1ชิบะจะเข้า กับ1เซนจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะก็เป็นสิ่งที่ชุมชนคาดหวังกันนั่นเองนะคะว่าเมื่อมีการเปิดตัวชิบะเลียมจะไปแตะ1เซนดิฉันก็มองว่าเมื่อมีการเปิดตัวชิบะเลียมนะคะ จะไปแตะ1เซนก็ต่อเมื่อภาพใหญ่ตลาดมันให้ด้วยนะคะถ้าภาพใหญ่ตลาดไม่ให้ก็ไปยากนี่คือมุมมองส่วนตัวนะคะฉะนั้นต้องมี2ปัจจัยค่ะตลาดเข้าสู่กระทิงค่ะ นะคะและก็ทุชิบะมีการเปิดตัวค่ะเพราะการเปิดตัวของชิบะมันคือการช่วยลดอุปทาน มันต้องมาประเมินการเปิดตัวชิบะอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็คือมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ ส่วนข่าวนี้พูดถึงชิบะ burn ค่ะ 350% นะคะชุมชนชิบะกำหนดเป้าหมายการเผารายเดือนนะคะเราดูสักเล็กน้อยนะคะดิฉันคงไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะชิบะมีช่วงขาขึ้นเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วแต่ถูกปฏิเสธที่แนวต้านสำคัญการแอบดูชิบะเลียม UI สำหรับชิบะเลียมที่รั่วไหลออกมาเพื่อ นะคะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสมาชิกชิบะอาร์มี่ คำนวณผลกระทบ ของค่าเฉลี่ยรายเดือนที่คาดการไว้นะคะการต่อสู้ที่เข้มแข็งระหว่างตลาดหมีกระตลาดกระทิงนะคะส่งผลให้ชิบะทะ ทะลุรอบช่วงสั้นๆสำหรับชิบะในสัปดาห์ที่แล้วแต่ความเชื่อมั่นของตลาดที่ไม่แน่นอนทำให้ชิบะกลับมาทำกำไรได้อย่างเต็มที่เพื่อรักษาราคาของเหรียญ สุนัขนะคะปัจจัยสำคัญประการหนึ่งคือศูนย์กลางของการสนทนาระหว่างสมาชิกของชุมชนคริปโตอันกว้างใหญ่ เทคนิคการเผาไหม้ของชิบะนะคะตัวติดตามการเผาไหม้บางอย่างเป็นทางการของชิบะได้รายงานว่ามีการเผาไหม้ของชิบะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 24 นะคะชั่วโมงที่ผ่านมาชิบะอาร์มี่ส่งโทเค็นชิบะมูลค่า 109 ล้านดอลลาร์นะคะในธุรกรรม 10 รายการรวมมูลค่า 836.58 ดอลลาร์อย่างไรก็ตามชุมชนชิบะได้แสดงข้อกังวลเกี่ยวกับอัตราการเผาไหม้รายวันที่ไม่เสถียรของชิบะเลียมซึ่งผันผวนอย่างมาก ขึ้นอยู่กับความพยายามของสมาชิกชุมชนที่แยกกันนะคะนี่ก็คือข้อมูลค่ะชิบะสามารถตั้งค่าได้เท่าไหร่ต่อเดือน ในภาพรวมโทเค็นนะคะ109 ล้านดอลลาร์ชิบะที่ถูกเผาทุกวันอาจไม่ส่งผล กระทบต่อราคาตลาดของชิบะอย่างมีนัยยะสำคัญสมาชิกชิบะกำลังหารือเกี่ยวกับโอกาสของกลไกเผาไหม้ของชินะคะเนื่องจากสมาชิกคนสำคัญอย่างคริปโตนะคะ เบนซี่นะคะได้แบ่งปันการคาดการณ์การเผาไหม้นะคะเดือนละ 5 ล้านล้านครั้ง หากเกณฑ์การเผาชิบะนี้มีผล ครึ่งหนึ่งของอุปทานก็หมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันอาจถูกกำจัดได้ในเวลาประมาณ 5 ปีด้วยโทเค็นชิที่เหลืออยู่ 579 ล้านล้านเหรียญชุมชนชิบะประมาณการว่า มากถึง 12% ของปริมาณที่หมุนเวียนนี้สามารถส่งไปยัง นิรันดร์ทุกปีนะคะท้ายที่สุดโอกาสที่ชิบะจะเผาไหม้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับ ความสำเร็จของ Mainnet ของชิบะเลียมซึ่งมีกำหนดเปิดตัวในเดือน หน้าที่งานบล็อกเชนนะคะจากข้อมูลของผู้พัฒนา Mainnet จะใช้ฟังก์ชัน burn อัตโนมัติซึ่งสามารถสลับระหว่างบอน ชิบะได้อย่างง่ายดายเพื่อสร้างห้อง นิรภัยสำหรับ burn อัตโนมัตินะคะนี่ก็คือข้อมูลที่มีการสรุปเรื่องแผนการ burn นั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะดิฉันว่าจะอ่านน้อยๆนะอ่านจนเกือบหมดอยู่เหมือนกันนะคะชิบะกล่าวว่าพวกเขากำลังนะคะมาแรงสำหรับโตลอนโตนะคะ วอลลี่หุ้นส่วนระดับสูงของชิบะกล่าวว่าเขาจะเข้าร่วมกับประชุมบล็อกนะคะบล็อกเชน Futuristic นะคะ Conference ที่เมืองโตรอนโตค่ะนะคะความคาดหวังเริ่มสูง ขึ้นในชุมชนชิบะเมื่อการประชุมบล็อกเชนนะคะซึ่งมีกำหนดจะจัดขึ้นในโตรอนโตการประชุมสุดยอดโดยมีชิบะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 16 สิงหาคมนี้วอลลี่หนึ่งในหุ้นส่วนอย่างเป็นทางการและใหญ่ที่สุดของชิบะนะคะยืนยันความพร้อมสำหรับการประชุม เดือนสิงหาคมในวันพุธซึ่งมีความสำคัญอย่างมากสำหรับชุมชนโทเค็นชิด้วยเหตุผลหลายประการ เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศการมีอยู่ของเราที่ ETH Toronto นะคะควบคู่ไป กับพันธมิตรของเราจากโทเค็นชิส่วนหนึ่งของประกาศนะคะอ่านทีมงานของเวอร์รี่นะคะกระตุ้นให้ผู้อื่นในชุมชนคริปโตในวงกว้าง เข้าร่วมการประชุมนะคะ ชิบะอินุแสดงออกถึงความตื่นเต้นเจ้าหน้าที่จัดการอย่างเป็นทางการของชิได้เผยแพร่การพัฒนาที่น่าตื่นเต้นนี้ไปยังสมาชิกในชุมชนอย่างมาก โดยเสริมว่าทีมงานหุ้นส่วนของพวกเขา อย่างเวอร์รี่จะเข้าร่วมการประชุมใหญ่อย่างร้อนแรงนะคะ โตรอนโตเรากำลังมาแรงพันธมิตรของเราเวอร์รี่ เฟนจะอยู่ที่นั่นนะคะนี่ก็คือข่าว นะคะที่มีการแบ่งปันปรากฏตัวของเวอร์รี่ในการประชุมบล็อกเชนนะคะจะเป็นข้อดีอย่างมากสำหรับชิบะเนื่องจากหุ้นส่วนระดับสูงของชิบะจะเข้าร่วมในการโอ้อวดโครงการนี้ความตื่นเต้นทีมงานเกิดจากความจริงที่ว่าการประชุมจะเป็นยุคใหม่ของการขยายตัวและการเปลี่ยนแปลงกระบวนนะคะทัศสำหรับโครงการชิบะตามที่รายงานก่อนหน้านี้นะคะนี่ก็คือ เราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะข่าวนี้เป็นเรื่องของกระเป๋าเงินนะคะกระเป๋าเงินชิบะที่ไม่เคลื่อนไหว พร้อมดำเนินการอำนวยความสะดวกในการเผาผลาญชิบะ113ล้านตัวนะคะ ชุมชนชิบะกว่า101ล้านตัวโดยได้แรงหนุนจากการช่วยเหลือของวาฬที่สงบนิ่งแพลตฟอร์มชิบะเลียมเป็นแพลตฟอร์มชิบะเลียมนะคะเปิดเผย10อันดับการถ่ายโอนข้อมูล burn ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับชิบะ ซึ่งแสดงถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนความคาดหวังสร้างขึ้นสำหรับชิบะ ครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวชิบะเลียม Mainnet ที่กำลังจะมีขึ้นหลังจากการประชุมบล็อกเชน Futuristic นะคะตามข้อมูลที่ได้รับการ แพลตฟอร์มชิบาเลียมซึ่งติดตามธุรกรรม burn ชิบะนะคะอีทูเรียนและชิบะได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งแกร่งในการ burn ชิบะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากันอัตราการ burn ชิบะก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 196% นะคะนี่ก็คือข้อมูลการ burn เรามาดูต่อค่ะชิบะมาถึงแคนาดาพร้อมกับพันธมิตรรายใหญ่ ชิบะสร้างเครือข่ายพันธมิตรอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งมอบโครงการให้กับผู้ชมที่กว้างขึ้นนะคะชิบะสกุลเงินดิจิตอลที่ใช้มินซึ่งเป็นที่รู้จักจาก ราคาที่ผันผวนชุมชนที่มีชีวิตชีวากำลัง ตั้งหลักที่สำคัญในแคนาดาชุมชนของคริปโตเคอเรนซีได้ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับเวอรี่ซึ่งเป็นเครือข่ายอาหารจานด่วนที่ไม่เหมือนใคร ทีมชิบะประกาศบน โซ นะทีมชิบะประกาศบนโซเชียลมีเดียว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังโต ตอนโต ประเทศแคนาดาโดยรวมมือกับเวอรี่ทั้งคู่จะเข้าร่วม ในงานบล็อกเชน ฟูทันลิกส์ เหตุการณ์นี้จะดึงดูดความสนใจอย่างแน่นอนเนื่องจากพันธมิตรที่มีอิทธิพลและ กระแสความนิยมของชิบะชื่นชอบนะคะนี่ก็ข้อมูลข่าวก็เหมือนกันนะคะเรามาดูข่าวนี้ต่อนะคะข่าวนี้พูดถึง Wallet อยู่เฉยๆตั้งแต่ปี 2021 เผาชิบะ 71 ล้านนะคะชิบะ 109 ล้านในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นข่าวเดียวกันนะคะดิฉันข้ามไปเลยค่ะคล้ายๆกันนะคะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะ burn กับแบนนะคะหมายถึงกระทิงกับหมีกำลังจะสู้กันอะไรจะชนะนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังของราคาชิบะ ชิบะยังคงอยู่ที่จุดชี้ขาดในขณะที่กระทิงและหมีต่อสู้เพื่อควบคุมราคาชิบะ Into the box in out of the money นะคะ all around นะคะเพลียนะคะ IOMAP เสนอแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังของราคาชิบะและจุดที่ตลาดกระทิงและตลาดหมียืนอยู่ในขณะนี้นะคะ IOMAP ระบุจุดซื้อและขายที่สำคัญคาดว่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับและแนวต้านซึ่งครอบคลุมกลุ่มที่เกี่ยวข้องมากที่สุดภายในนะคะ 15% ของราคาปัจจุบันใน ทั้ง 2 ทิศทางค่ะที่กล่าวว่าระดับนะคะ05ตัว8ดอลลาร์ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงระหว่างตลาดกระทิงและตลาดหมีอย่างไรก็ตามกลุ่มสีแดงสำหรับราคานะคะ0 4ตัว8ดอลลาร์มีจำนวนมากกว่ากลุ่มสีเขียวซึ่งแสดงว่าเป็นช่วงราคาที่มีผู้ขายกระจุกตัวสูงตามนะคะตำแหน่งของที่อยู่บนเครือข่ายในขณะที่เขียนชิบะนะคะเพิ่มขึ้น 1.26% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็น 0.5ตัว77 ดอลลาร์นะคะ เมื่อซูมนะคะเข้าไปที่ราคาชิบะ นะคะถูกคั่นกลางระหว่างกำแพงอุปสรรคและอุปทานโดยเน้นให้เห็นถึงการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ระหว่างตลาดกระทิงและตลาดหมีกำแพงอุปสงค์ที่ไฮไลท์ด้านบนแสดงถึงตำแหน่งชิบะ จำนวน 12.47 ล้านล้านถูกซื้อโดยที่อยู่ 36,550 แห่งในขณะที่กำแพงอุปทานแสดงถึงตำแหน่งชิบะจำนวน 25.28 ล้านล้านถูกซื้อโดยที่อยู่ 34,820 แห่งซึ่งอยู่ในโซนราคานะคะ 04 ตัว 8 นะคะ แผ่นภูมิชิบะทำให้สถานการณ์ปัจจุบันนะคะชัดเจนตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะชิบะอยู่ในช่วงราคา 0 5 ตัว 7 จนถึง 0 5 ตัว 840 แนวโน้มนี้เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปชิบะอาจลบ0นะในทางกลับกันการทะลุเหนือ 0 5 ตัว 84 อาจเริ่มต้นการเคลื่อนไหวครั้งใหม่สำหรับชิบะซึ่งอาจมีเป้าหมายเพื่อลบ0ออกจากราคาชิบะโดยกำหนดเป้าหมายที่ระดับ 04 ตัว 10 เจ้าของมหาเศรษฐีชิบะเติบโตอย่างเงียบๆนี่อาจเป็นเหตุผลนะคะสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดชิบะยังคงอยู่ในการซื้อขายช่วงนะคะจนกว่าจะถึงจุดสมดุลระหว่างตลาดกระทิงและตลาดหมีการดู IOMAP ของ Into the Box แสดงให้เห็นว่ายังไม่ถึงจุดสมดุลดังกล่าวโดยตลาดหมีมีมากกว่าตลาดกระทิงนั่นก็คือนะคะสรุปข่าวนี้ก็ยังคงมองว่าน่าจะยังคงเป็นหมีอยู่นะคะเพราะหมีกินกระทิงอยู่นั่นเองนะคะส่วนข่าวนี้พูดถึงชิบะวอลเล็ตค่ะสู่ตลาดอย่างเป็นทางการนะคะใน Epic ชิบะนะคะ ชิบะ รีเรสสัปดาห์หน้านะคะ โดยกระเป๋าเงินชิบะนะคะ Telegram นะคะจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าเนื่องจาก นะคะ teaser ใหม่นะคะบอกเป็นในถึงการเปิดตัวครั้งใหญ่นะคะทวิตอย่างเป็นทางการของ แทน เจมนะคะได้แชร์ข่าวที่น่าตื่นเต้นยืนยันการเปิดตัวกระเป๋าสตางค์ชิบะที่ใกล้เข้ามาตามทวิตลูกค้ารายแรกสามารถคาด หวังว่าจะได้รับกระเป๋าที่ทันสมัยเหล่านี้ในสัปดาห์หน้านะคะ จริงๆข่าวนี้ก็มีมาพักหนึ่งแล้วเราก็เงียบหายไปนะคะ อุปสงค์อุปทานความร่วมมือระหว่างนะคะ Transgream นะคะชิบะนะคะ แทร็กแทรนกรีมนะคะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบกระเป๋าเงินที่สะดุดตาและเป็นมิตรกับผู้ใช้ด้วยสีสันอันเป็นเอกลักษณ์ของชิบะและโลโก้โทเค็นที่โดดเด่นกระเป๋าเงินนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนชิบะเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโทเค็นอื่นๆภายในระบบนิเวศของชิบะเช่น Wristband สัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ที่ถูกกำหนดให้สอดคล้องกับชุมชนผู้ชื่นชอบชิบะที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงทีมชิบะประกาศสำคัญเกี่ยวกับนะคะ Risk นะคะ ลูซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดชิบะได้รีโพสต์การอัปเดตที่สำคัญสำหรับผู้ถือโทเค็นระบบนิเวศนะคะชิบะด็อกเคเลอร์นะคะลุยส์นั่นเองนะคะ ช่องชิบะ ดิสคาร์ดกำลังคึกคักด้วยกิจกรรมที่ให้รางวัลมากมายเมื่อใกล้เปิดตัวชิบะเรียมไมเน็ตแต่การเข้าร่วมในแคมเปญยอดนิยม บางรายการในช่องทางชุมชนจำเป็นต้องได้รับบทบาทสูงสุดและถือนะคะริสจำนวนมากด้วยเหตุนี้ลูซี่ผู้มีอิทธิพลในชุมชนชิบะที่มีชื่อเสียงจึงทวิต นะคะ ในวันอังคารเพื่อเน้นย้ำเรื่องนี้โดยโพสต์ประกาศสำคัญอีก ครั้งที่ส่งต่อผู้ถือริสทุกคนนะคะนี่ก็ริสกระตุ้นให้ผู้ถือโทเค็นเข้าร่วมซอฟต์แวร์ชิบะเลียมนะคะดิสคาร์ดและเชื่อมต่อกระเป๋าเงินของพวกเขาโดยใช้ gateway นะคะ เพื่อรับบทบาทสำคัญสำหรับบริบทบทความคือป้ายกำกับที่กำหนดบางอย่างที่ใช้ในซอฟต์แวร์โดย Discuss เพื่อจัด อันดับสมาชิกตามการอัปเดตบทบาทสำคัญบางอย่างที่จำเป็นในระบบนิเวศของชิเพื่อเข้าร่วมในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นได้แก่บทบาท Risk Basic และ Risk Basic Stake นั่นเองอย่างไรก็ตามเพื่อให้มีคุณสมบัติสำหรับบทบาทสำคัญทั้งสองนี้สมาชิกจะต้องมีโทเค็น Risk อย่างน้อย1โทเค็นในกระเป๋านะคะความกังวลด้านความปลอดภัยถูกหยิบยกขึ้นมานะล่าสุดนะคะ Poly Network สมาชิกชุมชนชิบะแสดงความกังวลเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของ เคอรี่เลน พวกเขาถามว่าการเชื่อมต่อกระเป๋าเงินของพวกเขาเข้ากับเว็บไซต์การจัดการชุมชนที่ให้บริการเต็มรูปแบบซึ่งดูแลสมาชิกตามโทเค็นนั้นปลอดภัยหรือไม่ในการตอบสนองลูซี่แจ้งว่านะคะ คอล่าไลน์นะคะปลอดภัยและทนต่อการแฮ็กนะคะนี่ก็คือข้อมูลเนาะไปเลยไปข่าวอื่นต่อเลยค่ะชิบะระบุโทเค็นการหลอกลวงที่อาจเกิดขึ้นซึ่งอาจทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดนะข่าวนี้เป็นข่าวเตือนนะคะเพื่อนฉะนั้นก็ฟังไว้สักเล็กน้อยกันนะคะแพลตฟอร์มติดตามการหลอกลวงของชิบะกล่าวว่าทีมงานชิบะไม่ได้สร้างโทเค็นนะคะก็คือ Unlaunch ก็คือ UN ค่ะจะสังเกตนะคะก็มี มีชื่อคล้ายๆกันนะคะ ขึ้นด้วย un ก่อนนั่นเองนะคะ unrich นะคะ ซึ่งไม่มีนะคะ ของ rich จะไม่มี un นะคะ ฉะนั้นมันก็คือของปลอมนั่นเองนะ ชิบะ อาร์มี่นะคะ scam นะคะ ได้เปิดเผยโทเค็นการหลอกลวงที่อาจเกิดขึ้นโดยอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของชิบะในทวิตนะคะ ก็มีการแบ่งปันนั่นเอง ก็ใครจะไปลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังค่ะ มันก็จะมีเหรียญที่สร้างขึ้นมาเป็น scam หลอกเลียนหลอกลวงหรือสร้างจริงแต่ว่าไม่ใช่เหรียญอยู่ในโปรเจกต์ของชิบะนะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ดิฉันนำมาแบ่งปันสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ สะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ เพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามทุกคลิปนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ วันนี้ดิฉันอยู่ในอเมริกาก็5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ มาทำคลิปกลางคืนบางทีก็ผิดถูกบ้างบางทีก็หลับนะคะ ก็อยากจะอ่านคลิปนะคะ เพราะดิฉันลงทุนค่ะ ถ้าดิฉันไม่ทำข่าวดิฉันก็จะไม่ได้ติดตามข่าวเลย ก็จะไม่รู้การเคลื่อนไหวของตลาดเลยค่ะ จึงจำเป็นนะคะ เพราะดิฉันจะ ทำข่าวเนี่ยเฉพาะช่วงที่ดิฉันมาทำคลิปเท่านั้น กลางวันดิฉันเปิดผิวเผินมากค่ะ ดูหุ้นเป็นหลักนะคะ ดูหุ้นและมันก็จะมีข่าวคริปโตเข้ามาประกอบด้วยนั่นเองนะคะ แต่บางวันก็ไม่ดูเลยค่ะ เพราะดิฉันจะไปสนใจเรื่องพลังจิตมากกว่าค่ะนะคะ เป็นนักเขียนค่ะ ก็มักจะหาข้อมูลในการเขียนหนังสือและตอนนี้ก็กำลังจะทำคอร์สสอนคนอีกนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจคอร์สพลังจิตค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ นะ นักลงทุนคงไม่สนใจพลังจิตกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยคำเตือน